ริงๆครับก่อนหน้านี้ฟินแลนด์ครับผม
กูจะได้ไม่ต้องนั่ง
มันเป็นสายการบินที่ค่อนข้างปลอดภัยมากครับอันนี้ผมแค่สมมติเพราะว่าอยากจะรู้จริงๆครับ
คือ อย่างที่บอกมันต้องฝึก ถ้ามันไม่ฝึกก็จะละทิ้งอารมณ์ไม่ได้ เราทุกคนเนี่ยมีความกลัวตายเป็นที่ตั้ง พระพุทธเจ้าจึงบอกว่ามนุษย์เนี่ยจะมีความกลัวเข้าจู่โจมเสมอ มนุษย์ทุกคนเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วจึงต้องมีที่พึ่ง มนุษย์เนี่ยขาดที่พึ่งไม่ได้ทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเกิดในศาสนาใดก็ตามถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยต้องหาที่พึ่งเสมอ หรือต้องมีที่เคารพเสมอ คำถามคือ อยู่ที่ว่าเราจะเอาอะไรเป็นที่พึ่งเอาอะไรเป็นที่เคารพ พระพุทธเจ้าบอกว่าแม้แต่พระองค์นะก็ยังต้องมีที่หรือสิ่งเนี่ยที่ต้องเคารพหรือพึ่ง พวกเราเนี่ยพึ่งอะไร พึ่งรุกขมูลต้นไม้ป่าค้าป่าเขาที่ว่างรองฟางเราก็พึ่งไปตามเหตุตามปัจจัยใช่ปะเวลาเครื่องบินมันเขย่าหน่อยนึงอย่างเงี้ย หรือมันมีอะไรที่มันผิดปกติเขาเริ่มแจ้งอะไรให้รัดเข็มขัดอะไรแล้วมันดูแบบวิตกกังวลเกินเหตุเราจะเริ่มเกิดความกลัวใจมันจะเต้นตุกตักว่าเราจะตายหรือไม่ตายเครื่องบินมันจะตกหรือไม่ตกเราก็เริ่มปรุงแต่งใช่ปะปรุงแต่งเพราะอะไรอำนาจแห่งความกลัวแต่คำถามคือมันตกหรือยัง ยังใช่ปะแต่มันปรุงแต่งก่อนแล้วใช่ไหมมันปรุงแต่งว่ากำลังจะตกแต่บางทีมันอาจจะไม่ตกก็ได้ไงแต่เรากลัวตายไงมันก็จะเริ่มปรุงแต่งไปในอะไรในอนาคตข้างหน้าว่าถ้าตายจะเป็นยังไงจะเกิดความเจ็บปวดรวดร้าวไหมถ้ามันพุ่งลงชนกับแผ่นดินอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ทีนี้พอเวลาเรามีความกลัวเพราะเราไม่รู้อนาคต เนี่ยเรียกว่าอวิชชาคือความไม่รู้มันไม่รู้แจ้งเห็นจริงว่าข้างหน้ามันจะเกิดภัยเวรอะไรกับเราพอเวลามันไม่รู้ปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มปรุงแต่งไปด้วยอำนาจแห่งความเผลอบวกกับสัญญาความจำได้หมายรู้จากการที่เราเคยดูหนังเครื่องบินตกมา เราก็เริ่มอะไรปรุงแต่งไปเรื่อยเปื่อยเมื่อปรุงแต่งเนี่ยความกลัวก็ยิ่งเกิดขึ้นเกิดขึ้นวิธีการที่จะทำให้จิตสุดท้ายก่อนตายมาสงบได้คืออะไรมันต้องฝึก อาจจะถามว่าถ้าเราจะเดินทาง ด้วย เรือ ออกทะเล แต่ปรากฏว่าเราว่ายน้ำไม่เป็น แล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวรอลงเรือก่อนก็ได้มีคนว่ายน้ำเป็นตั้งเยอะในเรือ เราค่อยไปฝึกว่ายน้ำในเรือก็ได้ตอนที่จมอ่ะเพราะเราไม่รู้ไงเดี๋ยวรอเรือจมถ้ามันจมเราค่อยไปฝึกว่ายน้ำตอนนั้นก็ได้แต่คำถามคือเราไปฝึกว่ายน้ำตอนเรือจมคิดว่าทันไหม ไม่ทันตายแน่นอนใช่ป่ะดังนั้นเช่นเดียวกันกับการที่เราเป็นสจ๊วตแล้วเราขึ้นเครื่องบินถ้าวันหนึ่งมันมีเหตุปัจจัยในการที่เครื่องบินมันจะต้องตก คำถามคือถ้าเราไม่เคยฝึกเลยเราจะเตรียมตัวความกลัวได้ไหม ไม่ได้ดังนั้นวิธีเนี่ยไม่ใช่ไปฝึกตอนใกล้ตายมันต้องฝึกตั้งแต่ปัจจุบันขณะที่ยังมีสติสัมปชัญญะเนี่ยดีอยู่ดังนั้นถ้าวันหนึ่งเนี่ยเครื่องบินมันจะตกขึ้นมาแต่เราฝึกสมาธิมาอย่างดีหลบฌานเลยสมมติถ้าได้สมาธิแล้วนะเข้าฌานเลยตายก็ไม่รู้เรื่องแล้วมันติดอยู่ในฌานแล้วนุ่นไปก็ไปเกิดในรูปภพอรูปภพ ถูกป่ะเพราะมันฝึกสติมาดีไง แม้มันจะตายในขณะนั้นก็รอดเพราะอะไรมันเอาจิตสุดท้ายก่อนตายไปอยู่ในสมาธิแต่คำถามคือถ้าเราไม่มีสมาธิจะเอาจิตไปตั้งตรงไหนอ่ะก็ตั้งอยู่กับกายแต่ตั้งอยู่กับกายมันก็มีความกลัวด้วยทีนี้มันก็เกิดดับไงระหว่างจิตสุดท้ายก่อนตายจะดับจะเกิดจะดับจะเกิดมันก็อยู่ระหว่างความกลัวคืออกุศลอยู่กับพุทโธบ้างระหว่างก็เป็นกุศล มันจะเกิดดับระหว่างกุศลกับอกุศลเนี่ยคำถามคือจังหวะที่เราตายเสี้ยวนาทีไหนอ่ะ แล้วจิตมันไปดับอยู่ตรงไหนสมมติจังหวะมันโบ๊ะบ้า มันหนึ่งแบบกำลังเขาเรียกอะไรกุศลอกุศลกุศลอกุศลปรากฏมันกำลังตายในขณะที่เป็นอกุศล มันจับตัวเนี้ยเป็นตัวสุดท้ายเพราะมันเกิดดับอย่างเงี้ยไม่รู้ไงมันไปจับอกุศลรอดไหม ไม่รอดแล้วพาไปเลยไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเพราะนั้นมันอยู่ที่อะไรความลาดเอียงเทเอียงทีนี้ถ้าเราทำให้มันช้าลงหน่อยเช่นเราสามารถรู้ในกุศลเนี่ยเกาะตัวเนี้ยได้นานมากเลย ไอ้ตัวนี้ไม่จับเลยไปจับอยู่ตัวนี้ตลอดเวลา นานขึ้นแล้วก็ดับแล้วก็มาเกาะอยู่ตัวนี้แทนแล้วก็ดับแล้วก็มาเกาะอยู่ตัวนี้แทนเราปล่อยอย่างเงี้ยตอนแรกเราเป็นอย่างนี้ เร็วใช่ไหมถ้ามันตายเนี่ยมันเฉียดฉิวมากเลยใช่ป่ะเพราะเราไม่รู้เลยมันจะไปเกาะตรงนั้นมันเร็วเกินไป ถ้าเราทำให้สติของเรามันช้าลงคือจ่อลงที่จุดใดจุดหนึ่ง มันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าตายในขณะนี้รอดไหม รอดใช่ป่ะเพราะอะไรมันช้ากว่าใช่ป่ะเราเกาะให้มันอยู่กับกุศลได้ตลอดเวลาอกุศลไม่งอกเลย มันก็ตายแล้วรอดแต่ ถ้ามันช้าอย่างเงี้ย มันมีโอกาส มันเห็นทันไงมันพยายามรักษาอัตภาพของกุศลหรืออกุศลอย่างเงี้ยไว้ได้ อย่างเงี้ยมันช้าแต่ถ้าอย่างเงี้ยจับทันไหม ไม่ทันเลยแต่ถ้าเราสามารถประคองอะไรก็แล้วแต่ให้มันจ่อเราตัวเนี้ยได้เป็นระยะยาวที่สุดโอกาสรอดมันมากกว่า ถ้าเราสามารถรักษากุศลได้ตลอดต่อเนื่องอย่างเงี้ยโอกาสรอดมันเยอะแต่ถ้าเรารักษาแบบเนี้ยกุศลมากกุศลมากเกิดดับเกิดดับโอกาสรอดยากไหมยากมันกระพริบเร็วมากเลยดังนั้น พระพุทธเจ้าให้เราสอนให้เราเห็นตามการเกิดเห็นการเกิดดับของจิตเพื่ออะไรเพื่อให้เราเห็นความช้าของมัน ตามเห็นน่ะถ้าเราเห็นเนี่ยทุกอิริยาบถในขณะที่มันเกิดดับ สมมุติถ้ามันเกิดในขณะที่เรากำลังคิดกุศลตลอดเวลาแล้วเราจ่อลงให้มันรู้อยู่ตรงเนี้ยไม่ให้หลุดจากกุศลเลย ตายมันไม่ไปเห็นป่ะมันค้างอยู่ที่เดิมอย่างเงี้ย ดังนั้นวิธีการฝึกของเราคือต้องให้มันอยู่ในอารมณ์อันเดียวไงอย่างที่บอกคือการฝึกสมถะคือให้มันรู้อยู่กับอารมณ์อันใดอันหนึ่งตลอดเวลา24ชั่วโมงพระเจ้าจึงสอนให้เราเนี่ยแม้แต่ทำงานเนี่ยให้มีสติในการรอคอยการตาย ถ้าในขณะจิตท้ายก่อนตายเราคิดถึงกุศล แต่ใจมันแวบเร็วมากเลยถ้าเราไม่เกิดความกลัวละทิ้งความกลัวได้ด้วยการดับความกลัวด้วยการพิจารณาเห็น ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระองค์บอกว่าถ้าเราเกิดความกลัวเข้าจู่โจมเนี่ยให้ใคร่ควรว่าพระพุทธเจ้าคือใครพระองค์คือสัพพัญญูรู้ทุกอย่างทั่วแดนโลกธาตุเป็นผู้รู้ผู้สื่อผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นครูสอนแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้แจ้งแก่โลกระลึกถึงพระพุทธเจ้าพุทธคุณ เมื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้าความกลัวจะดับไปความกลัวยังไม่ดับอีกระลึกถึงพระธรรมพระธรรมเป็นธรรมที่พระองค์เนี่ยทรงตรัสรู้ไว้ดีชอบแล้วเป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อการเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานเป็นธรรมที่รู้แจ้งโลกไล่พิจารณาธรรมไปความกลัวจะดับไปถ้าความกลัวยังไม่ดับอีกพิจารณาถึงพระอริยสงฆ์ พระอริยสงฆ์เนี่ยเป็นผู้เป็นเนื้อนาบุญแก่โลกไม่มีนาบุญ อื่นยิ่งกว่าเป็นสุปฏิปันโนเป็นบุคคลที่ควรทำอัญชลีลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะครูบาอาจารย์มากมายที่เราเนี่ยไปศึกษาเล่าเรียนกับท่านแล้วเกิดความศรัทธาท่านมีคุณูปการยังไงกับเราระลึกถึงท่านเดี๋ยวความกลัวจะดับไป ดังนั้นมันต้องฝึกอย่างเงี้ยซ้ำๆเป็นประจำซ้ำๆเป็นประจำแล้วความกลัวจะดับไป วันแรกที่อาจารย์ไปอยู่วัดป่านาคำน้อย แล้วอาจารย์เนี่ยไม่เคยอยู่วัดป่ามาก่อน แล้ววัดป่าไม่มีไฟอ่ะจินตนาการว่าเวลาเข้าห้องน้ำคิดว่าสัตว์อะไรจะอยู่ในบริเวณนั้น ตุ๊กแก แล้วอาจารย์กลัวตุ๊กแกเข้าเส้นมาก แล้วเราต้องฝึกไม่กลัวแรกๆมันจะกลัวนะแต่หลังเวลาอาจารย์คลานเข้าห้องน้ำห้องน้ำมันจะเป็นช่องนี้เนาะช่องตรงเข้าไปห้องน้ำวัดแล้วมันก็จะเลี้ยวเข้าห้องน้ำใช่ไหมมีหลายห้องและยี่ตุ๊กแกเนี่ยมาอยู่ตรงทางเข้าพอดี เกาะอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เกาะอยู่ตรงเสาอย่างเงี้ย แล้วเราจะเดินผ่านมาแล้วช่องมันแค่เนี้ยเราจะเดินหลบมันยังไงแรกๆวันแรกๆอาจารย์เดินเนี่ยอาจจะต้องก้มคานเข่าเข้าไปนะคานเข่าเพื่อหลบมันอ่ะแล้วเวลามันวิ่งทีนึงอ่ะเราแทบจะวิ่งตามมันอ่ะเพราะเราไม่รู้มันวิ่งไปทางไหนเพราะเราปรุงแต่งในความกลัวเพราะเรากลัวต่อมันใช่ป่ะเรากลัวเราปรุงแต่งว่ามันจะทำอันตรายแก่เราได้ตุ๊กแกตัวแค่เนี้ยพิษภัยก็ไม่มีแต่กลัวเพราะเรารู้สึกอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังต่อมันจนวันหนึ่งเราสู้กับมันพิจารณาตามความเป็นจริงว่าเฮ้ยไปกลัวมันทำไมทำอันตรายแก่เราไม่ได้นะเราก็พิจารณาแบบนี้เป็นวิปัสสนาไปทุกวันทุกวันทุกวันพิจารณาไปตามเหตุตามปัจจัย จนพอเวลาผ่านไปวันที่สองเราก็สู้กับมันยอมยืนตัวตรงแข็งๆตานี่มองซ้ายมองขวาแต่พยายามเดินเข้าไปตรงๆไม่กลัว วันที่สามโอเคเริ่มเดินได้ตามปกติวันที่สี่โอเคเริ่มไม่กลัวแล้วมันจะวิ่งไปทางไหนโอเคเราเห็นแล้วว่ามันวิ่งหนีเรานี่หว่าสรุปว่ามันกลัวเราไม่ใช่ว่าเราไปกลัวมันมันกลัวเราเนี่ยมากกว่าเรากลัวมันด้วยซ้ำเราเป็นมนุษย์มีสติสัมปชัญญะเราควรจะมีความเมตตาสงสารต่อมันสิตอนหลังอาจารย์ก็เจริญเมตตาของมันแต่มันไม่ได้วิ่งหายไปไหนนะ เราแค่ปรุงแต่งจิตเพื่อให้เกิดอารมณ์ของความเมตตาเราจะได้ไม่มีความหวาดกลัวต่อมันคนที่มีความเมตตาจะไม่กลัวในสิ่งนั้นเพราะอะไรจะมีความเมตตาสงสารต่อสิ่งนั้นพอเวลาอาจารย์พิจารณาแบบนี้ก็เกิดความหายกลัวไปมันหายกลัวไปเองเหมือนการกลัวผีเมื่อก่อนอาจารย์ก็กลัวผีแต่พิจารณาไปตามความเป็นจริงว่าถูกซ้ายและสุดท้ายเนี่ยมันเดินสู่ความเสื่อมแล้วมันก็ไม่สามารถทำอันตรายแก่เราได้เรากลัวเพราะเขากลัวว่าสิ่งนั้นจะทำอันตรายแก่เรา เรากลัวว่าเครื่องบินที่กำลังจะตกเนี่ยมันจะทำอันตรายแก่เราให้ถึงความตายพอเวลามันมีความกลัวแบบนี้เข้าจู่โจม เราก็จะปรุงแต่งจิต ดังนั้นพอเวลาวันนั้นนะวันนั้นเนี่ยเราพิจารณาได้ความกลัวเราก็จะดับไปเอง ดังนั้นวิธีการกลัวดีที่สุดคืออะไรพิจารณาความกลัวแหละเอามาเป็นมรณานุสติขึ้นเครื่องต่อจากนี้ไปเนี่ยคิดเลยว่าเราตายวันนี้ก็ได้นะขึ้นเครื่อง flight เนี่ยคิดได้เลยว่าเป็น flight สุดท้ายของเราก็ได้ พิจารณาอย่างนี้เลยพอเวลาวันหนึ่งเนี่ยเราเตรียมตัวเตรียมใจแบบนี้ตลอดเวลาเพราะเราคิดทุกวันอะทุก flight ทุกเครื่องทุกเที่ยวบินที่เราขึ้นเราคิดอย่างนี้ตลอดเวลาว่าเราตายแน่ตายแน่ตายแน่พวกเราทุกคนเลยนะไม่ใช่ว่าจะเป็นต้องขึ้นเครื่องบินทุกครั้งที่เราขับรถออกจากบ้านเราคิดเลยว่านี่จะเป็นการขับรถครั้งสุดท้ายแล้วจะเป็นความตายของเราในครั้งนี้ก็ได้พอเวลามันคิดแบบนี้ตลอดชินไหม ชินเวลาที่มันจะตายจริงความกลัวมันจะเบาบางมากเพราะอะไรมันคิดทุกวันว่าไอ้เหตุปัจจัยเนี้ยเดี๋ยววันหนึ่งมันมาแน่นอน ถ้าเราคิดว่าวันหนึ่งเราผ่อนบ้าน ผ่อนบ้านแล้ว เรารู้แล้วว่าค่าใช้จ่ายรายได้เราไม่ cover แล้ว มันเริ่มรายจ่ายเนี่ยมันท่วมรายรับแล้วเริ่มผ่อนบ้านไม่ไหวแล้ววิธีการคืออะไรเริ่มพิจารณาตามความเป็นจริงว่าวันหนึ่งเราจะโดนยึดบ้านแน่นอนเราคิดอย่างเงี้ยเตรียมตัวเตรียมใจไปตลอดแล้วเวลาดำเนินคดีบางทีมา3 ปี 4 ปีใช่ไหมกว่ามันจะยึดจริงๆอย่างเงี้ยจนที่สุดมันครบวาระเราเตรียมตัวเตรียมใจมาตั้ง3 ปีฝึกมาอย่างดีว่าวันหนึ่งเราโดนยึดบ้านแน่นอนวันนั้นที่เราโดนยึดเราจะเสียใจน้อยเพราะอะไรเราเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วเราคิดมาตลอดเวลาว่าวันนี้มันเดินมาถึงเราแน่นอนความทุกข์มันจะน้อยมาก วันหนึ่งอาจารย์โดนยึดบ้าน ช่วงแรกที่อาจารย์รู้แล้วว่าจะโดนยึดบ้านอาจารย์ทุกข์ใจมากร้องไห้น้ำตาไหลจะเป็นจะตายวันที่อาจารย์รู้ว่าจะต้องขายของเพื่อใช้หนี้อาจารย์ร้องไห้น้ำตาไหลกับสิ่งเหล่านั้นแล้วอาจารย์ก็เริ่มเตรียมตัวเตรียมใจไปตลอดระยะเวลา2 ปี 3 ปี 4 ปี กว่ามันจะมายึดเนาะเราก็เตรียมตัวเตรียมใจไปจนวันหนึ่งมันมายึดมันเดินมาถึงแล้วเนาะเลิกร้องไห้น้ำตาไหลเลิกเสียใจตีอกชกตัวเพราะอะไรเราเตรียมตัวรอคอยวันนี้มาตลอดระยะเวลา2 ปี 3 ปีที่ผ่านมา ถ้าเราเตรียมตัวรอคอยสิ่งใดสิ่งหนึ่งตลอดเวลาเมื่อวันหนึ่งสิ่งนั้นเดินมาถึงเราเราจะไม่เกิดความกลัวไม่เกิดความทุกข์ใจไม่เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจในสิ่งนั้นเพราะอะไรเราทำให้มันเกิดความเคยชินนอนเนื่องในสันดานมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะวางความทุกข์ในสิ่งนั้นได้เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงสอนให้เรารอคอยการตายถ้าเราคิดถึงความตายตลอด24 ชั่วโมงวันหนึ่งความตายมาถึงเราเราจะกลัวกับมันไหม ไม่กลัวเพราะอะไรเราเตรียมตัวเองตลอดเวลาแล้วโอเคความตายมาถึงแล้วมาเลยพร้อมไปเอาฉันไปได้เดี๋ยวนี้เพราะอะไรมันเตรียมตัวเองมาเรียบร้อยแล้ว เหมือนลักษณะของการที่คนป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เขาเตรียมตัวตายเหลือเวลาอีกประมาณ1 ปีเขาเตรียมตัวเองดีมากเลยเตรียมรู้รอคอยเลยวันหนึ่งที่ความตายมาถึงเขาคิดว่าเขาจะกลัวไหม กลัวแต่มันจะน้อยหน่อย และเขาจะสามารถฝึกสติสัมปชัญญะเพื่อรอคอยการตายได้เพราะอะไรเขาเตรียมตัวมาแล้วแต่เราอย่าลืมวันแรกที่คนรู้ตัวว่าตัวเองเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายทุกข์ไหม โคตรทุกข์เลยร้องไห้น้ำตาไหลหาทุกวิถีทางในการแก้ไขความตายนี้แต่เมื่อผ่านไปเขายอมรับตามความเป็นจริงว่าเขาแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้วต้องยอมรับตามนั้นและรอคอยการตายในทุกๆวันวันหนึ่งที่ความตายมาถึงเขาเขาจะยิ้มรับความตายนั้นได้เพราะเขายอมรับตามความเป็นจริงว่าถึงเวลาของเขาแล้วในปัจจุบัน เนี่ยวิธีการฝึกมันต้องฝึกตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่ไปฝึกตอนที่มันกำลังจะตายมันจะไปฝึกทันได้ยังไงมันไม่ทันหรอกต้องฝึกตั้งแต่วันที่ยังไม่เกิดเหตุเมื่อวันหนึ่งเหตุมันเกิดเราจะพ้นจากเหตุปัจจัยเหล่านั้นได้ด้วยการเอาสติไปตั้งรับมันไว้แค่นี้เลยเนี่ยฝึกอย่างเงี้ยทุกวันฝึกให้นอนเนื่องในสันดานปรุงแต่งจิตในใจพระเจ้าบอกให้เราฝึกมรณานุสติทุกชั่วขณะจิตเดินไปเนี่ยแค่บันไดแค่เนี้ยอาจจะลื่นหัวทิ่มหัวฟาดพื้นแตกตายตอนนี้ก็ได้เนี่ยระวังเนี่ยใครเดินผ่านไปอาจจะรู้หัวฟาดใครกำลังนั่งฟังธรรมอยู่ในขณะเนี้ยจู่ๆเดินออกไปนิดเดียวเนี่ยอาจจะตายคาตรงนี้เลยก็ได้นะมันก็ไม่แน่เนี่ยตั้งโลงศพได้เลยอย่างเงี้ยมันเป็นเหตุปัจจัยอาจารย์จะตายหลังจากบรรยายธรรมเสร็จเนี่ยหรืออาจจะบรรยายประเดี๋ยวประดาติดคอตายสำลักลมหายใจตัวเองตายตอนนี้ก็ได้ ถ้าเราพิจารณารอคอยการตายแบบนี้ตลอดเวลาเมื่อความตายมาถึงเราเราจะไม่กลัวมันแล้วเพราะอะไรเราอยู่กับมันจนชิน มันจะไม่กลัวอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยู่กับมันจนชินมันจะกลัวไหมมันไม่กลัวเพราะมันอยู่กับมันจนเกิดความเคยชินแล้วอย่างเงี้ยเหมือนเราอยู่กับผัวเราเมียเราเนี่ยอยู่จนชินแล้วมันด่าจนชินแล้วเวลาคนอื่นมันเข้ามามึงไม่รำคาญเมียมึงเหรอเนี่ยเมียมึงบ่นทั้งวันพูดเก่งมากไม่เบื่อกูชินละ อย่างเงี้ยมันชินไงเพราะอะไรมันอยู่ด้วยกันเป็นประจำทุกวันมันจึงไม่รู้สึกอิจฉาละอาใจกับสิ่งนี้เพราะอะไรมันชินเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันเราต้องพยายามฝึกจิตใจเราเนี่ยให้ชินอยู่กับความตายเมื่อความตายมาตรงหน้าเราเราจะไม่กลัวต่อมันเพราะอะไรมันชินเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียกว่าการเจริญมรณานุสติทำให้สติรอคอยการตายและเคยชินกับความตายอยู่เป็นประจำเมื่อความตายเข้าจู่โจมเราเราจะไม่กลัวต่อความตายนั้นเพราะเรารอคอยมันอยู่ อะไรก็ตามที่เรารอคอยมันเวลามันมาถึงเราจะไม่เสียใจเราจะดีใจกับมันด้วยซ้ำว่าโอเคมาถึงแล้วเพราะเรารอคอยมันมานานแล้วสิ่งที่เรารอคอยอ่ะรอคอยมานานมันจะสมความปรารถนาในสิ่งที่เรารอคอยแต่ถ้าเราไม่คาดคิดเซอร์ไพรส์เรียบร้อยเลยนะ ช็อก cinema เลยเซอร์ไพรส์ไงป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเซอร์ไพรส์ไหมล่ะเซอร์ไพรส์เลยไม่คิดมาก่อนว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งเซอร์ไพรส์เลยสอร้องไห้เสียใจน้ำตาไหลจะเป็นจะตาย ลูกศิษย์อาจารย์คนหนึ่ง เขาป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แล้วก็วันที่มาหาอาจารย์ยังไม่ได้ทรุดโทรมมากนะ เขาเนี่ยมีความกลัวตาย แฟนเขาเนี่ยมาเล่าให้อาจารย์ฟังอยู่ตลอดเวลาว่าร้องไห้บ่อยมากเพราะเขาทุกข์ใจว่าเขาต้องตายณวันนี้ไม่กี่วันมานี้อาจารย์ไปเยี่ยม เนี่ยน้องร้องเขยแอดมินอาจารย์เนี่ย พาไปเยี่ยม ตอนเนี้ยนะนอนอยู่บนเตียงนะไม่ต่างจากศพถ้าหลับตาเนี่ยคือศพดีๆเลยมันผอมแห้งหมดแล้วกินอะไรไม่ได้แล้วได้กินได้แต่น้ำธัญพืชเพื่อประทังร่างกายแล้วท้องมันบวมไปหมดเพราะข้างในมันบวมไปหมดมันอักเสบไปหมดแล้ว ตอนนี้หมอยุติการรักษาแล้วได้แต่ให้มอร์ฟีน <coughs> ได้แต่ให้มอร์ฟีน เพื่อระงับปวดแค่นั้นเองรักษาไปตามอัตภาพตามอาการ อาจารย์ถามว่าตอนนี้ยังกลัวต่อความตายอยู่ไหมเขาบอกว่าเขารอแล้วแล้วล่าสุดเมื่อวานนี้หรือวันนี้ไม่รู้เขาเล่าให้อาจารย์ฟังว่า เขาบอกว่าให้เตรียมศาลาวัดรอเขาเลยเพราะว่าเขาน่าจะทนอีกไม่นานเขาบอกว่าประเมินตัวเองว่าไม่น่าเกินปีใหม่นี้ให้เตรียมศาลารอได้เลยเขารู้แล้วว่าเขาต้องตายแน่นอน อาจารย์ไปสอนเขาพิจารณาปัญญาที่สุดท้ายก่อนตายอาจารย์สอนให้เขาพิจารณาเนี่ยพิจารณาอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูซิตับไตไส้พุงเต็มมันพองออกมาเนี่ยข้างในมันเป็นยังไงมันหัวเสื่อมสลายแตกทำลายยังไงลองดูผิวตัวเองซิเนี่ยทุกวันนี้มันเหลือแต่กระดูกอย่างเดียวเนี่ยเราเคยพอใจในร่างกายนี้ทุกวันนี้สภาพแบบนี้ยังพอใจมันอยู่ไหมอาจารย์สอนเขาพิจารณาความตายในวันนั้นไปเยี่ยมเขาเผื่อไปไม่ทัน ไปเยี่ยมไว้ก่อนเพราะวันนั้นงานน้อยก็เลยไปเยี่ยมได้เพราะอาจารย์ไม่รู้ว่าเขาจะตายวันไหนไปโปรดเขาไปครั้งสุดท้าย แล้วถึงที่สุดแล้วเนี่ยอาจารย์ถามเขาว่าตอนนี้ยังกลัวต่อความตายอยู่ไหมไม่แล้วครับผมรอความตายผมพิจารณาความตายทุกวันว่าเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยผมจะยังมีชีวิตอยู่ไหมโอเควันนี้ยังมีชีวิตอยู่รอดไปอีกวันหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็ตั้งใหม่ว่าพรุ่งนี้จะต้องตาย เขาคิดพิจารณาธรรมแบบนี้เป็นประจำทุกวันเนี่ยเรียกว่าการมีสติรอคอยการตายเขาทำแบบนี้จนชินเขารู้และรอคอยและพร้อมที่จะตายเสมอความทุกข์จึงไม่เกิดขึ้นแก่ใจเขาอีก แต่เพราะเรายังไม่เห็นความเศร้าหมองแห่งกายเรายังไม่มองเห็นความเหี่ยวย่นของกายเราไม่มองเห็นความเจ็บปวดรวดร้าวของกายเรายังเห็นว่าหน้าตาผิวพรรณร่างกายกำยำของเรายังแข็งแรงดีอยู่ แต่เราลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าการแข็งแรงที่เรากำลังร่างกายแข็งแรงอยู่เนี่ยมันมีความเจ็บป่วยได้ไข้ซ่อนอยู่ในความแข็งแรงของเราทุกคน เราลืมอะไรไปหรือเปล่า ว่าการที่เรานั่งมีชีวิตกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันมีความตายซ่อนอยู่ในการมีชีวิตนี้ มันพร้อมจะปะทุออกมาเสมอมันพร้อมจะปรากฏตัวออกมาเสมอพระเจ้าจึงสอนให้เรามีสติรอคอยมันอย่าตั้งอยู่บนความประมาทอย่าเป็นผู้ที่มีความเดือดเนื้อร้อนใจในภายหลังเมื่อใกล้ตายเลย ตั้งอยู่บนความประมาทอย่าตั้งอยู่บนความประมาทนี่คือวาจาสุดท้ายของพระเจ้าสอนเราว่าอย่าประมาทต่อความตายเพราะพญามัจจุราชเนี่ยมันมาเยี่ยมเยียนเราแน่นอนแต่ในสิ่งที่แน่นอนเนี่ยมันไม่แน่นอนอยู่เรื่องเดียวคือมันจะมาตอนไหนไม่รู้แต่มันมาแน่หน้าที่เราคือรอคอยมันด้วยการมีสติสัมปชัญญะในปัจจุบัน